ขับรถกลับบ้านครับ วันนี้อากาศเย็นนะวันเสาร์สวัสดีครับวันเสาร์ <coughs> อากาศเย็นสบาย ขับรถสบายๆฮะ อากาศยังเย็นอยู่นะฮะที่โคราชอากาศยังเย็นอยู่ หลังจากเสร็จภารกิจ <coughs> เฝ้าห้างแล้วก็ขับรถกลับบ้านครับ ก็เลยถ่ายวิดีโอไว้ อากาศมันเหมือนคลุมเครือนะ จะ7 โมงแล้วฮะ6 โมงกว่าละ6 โมงครึ่งละ <coughs> ก็ว่าอากาศจะเย็นอีกประมาณวันหรือ2 วันเนี่ยฮะแล้วก็จะร้อนเลยอ่ะ เมื่อคืนนี้อากาศก็เย็นเลยฮะเย็น ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาแต่ว่าผมอยู่ในออฟฟิศไม่ค่อยรู้หรอก ไม่ค่อยรู้ว่ามันจะเย็นไม่เย็นแต่ออกมาปุ๊บรู้เลย ออกมาดูลูกน้อง สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีแดงเดือดแล้ววัน อาทิตย์ที่5แฟนแมนยูกับแฟนลิเวอร์พูลก็ เชียร์กันนะครับพรุ่งนี้ เนี่ยกำลังขับรถกลับบ้าน ก็ขับเรื่อยๆครับผมไม่เคยขับ 80แค่นี้ประมาณนี้แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว <coughs> วันนี้กลับบ้านเร็วเพราะว่าลูกน้องมาครบครับ2 คนแล้วก็ <coughs> ผมเสร็จภารกิจผมก็คือ เก็บตังตลาดช่วงเช้า เสร็จแล้วก็ ประมาณตี 4ทุกวันนะตี 4ก็เก็บ เพราะว่าต้องรีบเก็บเดี๋ยวตลาดจะวายก่อนตี 4ปั๊บก็ ไปเก็บเลยฮะเก็บค่าไฟนะไม่ใช่เก็บค่าแผงนะค่าไฟเพราะว่าเขาใช้ไฟเรา ก็เก็บค่าไฟ แล้วเสร็จแล้วก็เดินดู ห้างนิดๆหน่อยๆเดินตรวจนู่นตรวจนี่นิดๆหน่อยๆฮะ <coughs> ก็ขับรถกลับบ้านนะฮะขับรถกลับบ้าน ขับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไม่รีบ ใครที่ไปวิ่งตอนเช้าก็อากาศดีนะครับอากาศดีจริงๆนะตอนเช้าผมไปถึงบ้านนะจริงๆนะผมอยากจะ <coughs> เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปวิ่งสักแป๊บหนึ่งไปเดินก็ได้ ไปสูดอากาศตอนเช้าๆจะดีมากเลย เดินเช้าเย็นมันก็จะดีนะการออกกำลังกายเช้าเย็น ก็ดีต่อสุขภาพเราเองนะ ผมไปวิ่งเนี่ยไม่ได้เน้น ไม่ใช่เน้นนี่นะฮะไม่ใช่เน้นให้ผอมหรืออะไรนะฮะ เราเน้นเราไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะไม่ได้ไปออกแล้ว เพื่อให้หน้าท้องราบให้หน้าท้องแบนหรืออะไรเงี้ยอันนั้นคือมันเป็นผลพลอยได้นะ แต่เนี้ยเราก็ออกกำลังเพื่อสุขภาพของเราเอง อายุเราก็มากแล้วอย่างเงี้ยก็ออกให้สมดุลของร่างกาย มันได้ยืดหยุ่นนะฮะแล้วไม่ว่าจะเป็นขาหรืออะไรเงี้ยเวลาเราจะลุกเดินอะไรเงี้ยให้มันได้สะดวกนะฮะเพราะว่าการที่เราอายุมากแล้วเราไม่ออกกำลังกายเส้นจะยึดนะ เส้นมันจะยึดแล้วก็มันจะไม่ยืดนะฮะ เวลาเรานั่งเนี่ยเวลาเราก้มเนี่ยเราจะนั่งยองๆเนี่ยมันจะลำบาก ครับถ้าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอนะฮะหรือว่าอาทิตย์หนึ่งออกสัก3วันนี่ผมออกมาเท่าไหร่เนี่ย39วันแล้วจะ40วันแล้วฮะ เท่ากับตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยผมออกกำลังกายมา40วันแล้ว ก็ถือว่า เราได้ฟื้นฟูร่างกายเรา ใหม่นะฮะฟื้นฟูร่างกายหลังจากไม่ได้ออกกำลังกายมานานนะตอนที่มาทำร้านกัญชาให้เจ้าเอิร์ธอ่ะ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาออกกำลังกายเพราะว่ามันกลับไปมันก็เหนื่อยฮะมันก็ไม่ได้พักผ่อน แล้วก็แต่ผมอยู่ห้างนี่ผมได้พักผ่อนนะฮะ ก็ไปดูลูกน้องแป๊บนึงก็กลับเข้าไปนอนในออฟฟิศอย่างเงี้ยมันก็ได้ไม่ได้มีเวลาพักผ่อนครับ ก็ดีนะฮะการออกกำลังกายเราก็สะสมไปเรื่อยๆสะสมแต้มในการออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะฮะ เดินบ้างวิ่งบ้างนิดๆหน่อยๆจ็อกกิ้งอะไรประมาณนี้ ก็เพื่อให้ร่างกายเราได้มีความสมดุลนะฮะสมดุลแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ก็ขับรถกลับบ้านถึงเวลาเราก็ขับรถกลับ ไม่ได้เหนื่อยอะไรนะฮะการดู ธุรกิจของครอบครัวเราก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรนะครับเพราะอยู่บ้านเราก็นอนดึกอยู่แล้ว ครับซึ่งเราก็มาทำประโยชน์ให้กับครอบครัวเราจะดีกว่าช่วงคืนนะฮะเราก็ได้มาดูเด็กด้วยว่ามันทำงานกันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็มาดู สร้างความ ปลอดภัยให้กับร้านค้าต่างๆนะครับว่าเราเจ้าของก็ มาดูแลเองอะไรประมาณนี้ฮะมันก็ดีนะครับเพราะว่า <coughs> ก็เรียกว่า เราใส่ใจฮะใส่ใจกับผู้ประกอบการแล้วก็หลายๆอย่าง นะครับ ก็ผมก็ยังไลฟ์สดอยู่ทุกคืนนะฮะใครจะว่าไงก็ว่าไปนะครับก็ว่ากันไปผมก็ยังไลฟ์สดให้กับร้านค้าพรรคพวกเพื่อนฝูงกันนะครับอย่าลืมนะครับห้างไอทีเปิดทุกวันนะครับ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ใครที่ จะมาซื้อโทรศัพท์มาซ่อมโทรศัพท์นะครับหรือจะมาลงโปรแกรมนะครับคอมพิวเตอร์ก็มีนะครับร้านที่ซ่อมคอมพิวเตอร์ ร้านขายคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ accessory เกี่ยวกับของโทรศัพท์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ก็มีนะครับ อยู่ กันเยอะนะครับ ประมาณเกือบ 200 ร้านนะครับ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ ที่ห้างไอทีโคราชนะครับของเรานะฮะเป็นห้างของคนไอทีแท้ๆนะครับ ที่ยังเหลืออยู่แค่ห้างเดียวนะครับในโคราชครับยังไงก็ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนกันมานะครับมาที่ไอที จบครบทุกอย่างนะครับ จบครบทุกอย่างยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ